ดีมีแฮงครับ มิตรหมอแคน แฟนหมอกลอง พี่น้องหมอลำครับ ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศ 5 โมงแลงครับ ตอนนี้พี่น้อง 5 โมงแลง ตอนนี้ทีมประดับกำลังขึ้นของครับ ลงของแล้วครับ ต่อฟอหน้าแล้วครับ ทีมจอกำลังขึ้น กำลังติดตั้งจอพี่น้อง วันนี้ก็มีไลฟ์สดอีกมื้อหนึ่งนะพี่น้องเด้อ 119 บาทเด้อ เข้ากลุ่ม เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิม ทักไปที่เพจสาวน้อยครับ มันได้หยังมาแหนอยู่นี่
ไลฟ์สดอีกแล้วสินะ
ใส่ถุงมือวะ
มื้อนี้มื้อสุดท้ายนี่ล่ะ เออ คือฮอดมื้ออื่นวะ
อีก จนฮอดไปเหรอ ฮอดไปภาคกลางพุ้นเหรอ
เต้
เมียน 7 มื้อบ่อะไรอ่ะ 6-7 มื้อ
โอ้ ทำไม
วันที่ 2 เขาก็เดินทางไปชลบุรี สอง สระบุรี
ไล่ไปเรื่อยๆ ว่าซั่นว่า ครับ มีอยู่ดอก ฮอดเบิดไอ้ผู้ขาจำบ่ได้อีกละ พี่น้องครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ 5 โมงแลง งานวัดเด้อพี่น้อง เห็นกล้องสาดไป เห็นพระคุณเจ้ายืนอยู่หลายๆ ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ เพราะมันเป็นงานของวัดครับ งานถวายผ้าป่าถวายโบสถ์ครับ นี่ครับ พระคุณเจ้า ผู้ลางคนเปิดสิว่าสงสัย โอ้ย พระมาหยัง บ่มาจั่งใด งานเพิ่นเนาะ <laughs> งานของวัดเพิ่นก็มาเนี่ยธรรมดาแหละครับ บรรยากาศ 5 โมงแลง ทีมตู้ลำโพงกำลังกางตู้ เปิดมีด เฒ่าผีปอบ เฒ่าพ่อใหญ่องค์เวียด พ่อใหญ่องค์เวียด มาจากประเทศเวียดนามหมดเลยนี่ ผู้เปิดตู้ลำโพง เบิ่งหมวกแล้วรถพี่น้อง
โอ้ ทำไมมันหนักจัง
องค์ใดองค์เราเดือกเดือก
โอ้ มันงามเลยนะ มันงามมาไงขึ้นดิ มันดูหนัก มันงามลงไปแล้วน่ะ
อะไรคือง่ำ ง่ำมัน
ไหนดึกอะไรนะ พูดนะ พูดนะ ไหน
องค์ใดองค์เดือก เดือกมาดึกดึก
โอ้ ดับดับ โอ้ย เฒ่าพ่อใหญ่เขียว พ่อใหญ่เขียวเพิ่ง
นี่นะ
พ่อใหญ่เวียดนาม
ถือปืนมารบเวียดนามอย่างดีนะ เขาให้มาประจำการอยู่เขตชายแดนไทย
เออ
มาได้เมียไทยสาว เสยเอาเมียไทย
เนี่ย เฒ่าผีปอบ
เอาขึ้นบ่ไปแล้ว
เฒ่าผีปอบเนี่ย คนจังไรจังซั่นแหล้ว บรรยากาศพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเพิ่นมาลุ้นระทึก กันบรรยากาศแบบนี้เบิ่งง่ายๆพี่น้องมื้อแลงคนต้องหลาย คันเพิ่นตื่นเต้นกับหมอลำแหมพี่น้อง ว่าสิว่าจั่งซั้นเพิ่นตื่นเต้นเห็นหมอลำมาก็มาถามข่าวถามคราว มายืนเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ถามนั่นถามนี่นี่แหละครับ คนสิหลายสิเป็นทรงนี้ครับ คันคนสิน้อยกัน มีแต่หมอลำเฮ็ดเวียกงอกๆแงกๆบ่มีผู้ใดมาเบิ่งจักคนนั่นบ่หลายครับ แบบนี้หลายแท้ บาง ก่อน เฮามาอบต.ตรวจช่วงปีใหม่เลยเนาะ ก่อนปีใหม่เลยเนาะ อบต.ตรวจไหมนี่ไม่ฝากกันไปนี่ไหม ที่เฮามาจากทางไกลแล้วมาเฮามานอนพักอยู่หั่น
เอามาเที่ยวหนึ่งเลยดิ
แม่น ก็ที่มีปราสาทใหญ่ๆอันนั้นแหมอยู่ข้างๆอยู่ได้อยู่เฮาไปย่างไปว่านแหกับไอ้เอ็ดอยู่ฝายน้ำล้นน่ะ
ก็จื้อบ่ได้ปะ จื้อบ่ได้อยู่
โอ้ยเฒ่าผีปอบถามหยังก็บ่ได้บ่คือ
ความจำเสื่อมสมองมึนงง
อบต.ตรวจ เพิ่นว่านี่แหละไปบ่ไกล
โอ้อบตขวดเอามาตอนนั้นดิ
บ้านสลีกอิหยังนั่นแหมชื่อบ้านไหม เฮามาพักอยู่อบต.ยามคืนน่ะนะแต่ว่ายามเล่นไปเล่นอยู่เดินข้างๆอบต.น่ะมีหลักบือบ้านสูงๆใหญ่ๆเป็นโดมเป็นนั่นปราสาทขึ้นสูงๆอะนะ
จื้อบ่ได้บ่
บรรยากาศช่วงแลงพี่น้อง
พ่อหนาติดตั้งแล้วครับ
พอหลังเลยติดตั้งยัง
ติดตั้งกำลังจะติดตั้งพ่อลอตเตอรี่ไหมพ่อลอตเตอรี่ไหม ลอตเตอรี่พ่อ
บรรยากาศยามแลงครับ
บัตรแข็งนะครับขายไปแล้วนะครับ 5,000 ใบ
มีวัดแข็งติ
บัตรแข็ง 5,000 ใบนะครับ
เอาตัว
เออ มันขึ้นนี่บัตรแข็งมือหนึ่งแต่ว่าบ่ได้ออกมาเบิ่งเลยเดี๋ยวมาเบิ่งว่า
มันบรรยากาศบ่อนมีอยู่ประมาณ 3,000 กว่า
โอ
บรรยากาศมันบ่อันนี้ปานใด
้ มันบ่ให้มันบ่อะไรมันหนาวเนาะมันหนาว
มันฝนตกลิ้นแล้วก็มันหนาวขึ้นนี่
มันหนาวมันขึ้นอากาศมันหนาวเนาะ
ก็คือมื้อนี้เนี่ย
หนาวบ่เป็นตะเบิ่งหมอลำเนาะ
งั้นเพิ่นย้านมันจื้นย้านฝนห่ำนี่แหล้ว
นั่นฝนน้ำแต่ว่ามื้อนี้นี่โอ้ยพี่น้องบ่ต้องห่วงเลยครับแดดแบบ
อากาศดีบรรยากาศดีพี่น้อง
มหาศาลเลยครับแดด โอ้ยพี่น้องสาด
สวัสดีครับพอหยุดไป
ส่วนครับไทยพ่อท่านมีความเชื่อใจ
เฮียน้อยเฮียแหลม
เฮ้ยเฮีย เฮ้ยดอกนี่ มีหน่อยใครอยู่คันว่าเมียใหญ่ข่อยหนักใจนำเล่านี่ เมียน้อยยายแหลมพอนะ คันใหญ่ก็นี่ข่อยหนักใจนำเล่าอยู่นี่คันใหญ่ก็เมียน้อยข่อยหนักใจเลย คันว่าเมียน้อยใครอยู่ บรรยากาศคึกคัก บ่ฮู้ครับ บ่ฮู้ คือสิแม่นบ่ฮู้คือกันผมบ่ทันได้ย่างไปพุ่นจักเทื่อ ครับพ่อ ตอนนี้เฮามาพ้อดาราท่านหนึ่งครับ สวัสดีครับ <laughs> สุดยอดครับ พี่หมวดหม่ำ
กับเพิ่นให้ตั๋วแล้ว เพิ่นว่าให้มาเบิ่งเป็นหมู่เพิ่น
ได้เลขหยังท่าน เอาบอกเอฟซีเนี่ย เห็นว่าก็ได้
90 ครับ
เอาจัดไป
300
ผมหมวดหม่ำก็คือ
09 เอาบ่
โชคดี โชคดี 90 ครับ สาธุ
ให้ได้เป็นเศรษฐีในวันพรุ่งนี้
6 38 ถ้าได้ล้านแปดก็สิให้หลวงพ่อเฮ็ดโบสถ์อีกล้านหนึ่ง
เออ
ก็สิเหลืออยู่ละ
คือสิให้หน่อย คือสิให้หน่อยแท้
ฮะ ต้องลงทุนหลายอีกอยู่
18 ล้านเนี่ย
เหลืออีก 18 ล้าน เหลืออีก 17 ล้าน
พี่หมวดหม่ำครับพี่น้อง กำลังซื้อลอตเตอรี่ บรรยากาศยามแลงจังซี่พี่น้อง คึกคัก คึกคัก มีบัตรแข็ง 5,000 ใบ ผู้ข้าของแต่มีข้อมูลเหมือนกัน ของตาฮู้ อันบัตรแข็ง 5,000 ใบก็อาญาแล้วพี่น้องครับ อาญาแท้ สุดยอดครับ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด โอ้ หลวงพ่อเสือครับ หลวงพ่อเสือ อันนี้คือมาจากต่างประเทศครับ เพิ่น ได้ยินข่าวว่าเพิ่นอยู่พุ้นนี่ อยู่กัมพูชา เอามีแต่ย่างนำก้นกันไปหยัง ย่างเกี่ยวกัน ฮะ มาย่างอ้อมคือสิซื้องัวแท้ครับ นี่แหละ ย่างอ้อมอยู่นี่ไหม
ตัวใดมันงาม ว่างัวก็ได้ เพิ่นก็มาปูสาดไปแล้ว โอ้ย มันได้จักหน่อยพี่น้อง
นั่นติเวทีถือกล้อง เอาเทิร์นหัวมาเลย <laughs> บรรยากาศปูสาดหน้าฮ้านพี่น้อง ช่วงค่ำแลงครับ แดดร่มลมตกแล้ว มื้อนี้บ่ฮ้อนครับ มื้อนี้บ่ค่อยฮ้อนครับ มันแดดตะเว็นสิค่อยแล้วก็บ่ฮ้อนปานใด
เอาไว้จองที่เพิ่นนั่นแหล้ว
มื้อคืนนี่แหมหนาวจนห่มผ้าแหม
จองโฉนดที่ดิน
ตอนนี้มันจะฮ้อนอีกบัดนี้ แต่ก็บ่ฮ้อนจัด คือจั่งก่อนฝนตกหรอกครับ
มันไกลโพด มันอยู่ใต้ไฟไฟบ่
ใกล้ก็บ่แม่นหยังดอกครับ เพราะเพิ่นค้ำดีปานนี้บ่ล้ม
เอาตัวน้อย
บรรยากาศช่วง 5 โมงแลงพี่น้อง คึกคัก คึกคัก ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปุ๊ดปุ๊ด